สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้เป็นวันแห่งความรัก แอนขอส่งต่อนิยามของความรักที่ดีให้นะคะ รักที่ดีก็คือรักที่เกิดจากความรู้สึกจริงใจที่มีให้แก่กันและกัน รักที่ดีคือรักที่มีความสุขใจเมื่อมีกันและกัน รักที่ดีคือรักที่พร้อมเดินเคียงข้างกัน ไม่ว่าในยามสุขหรือทุกข์ รักที่ดีคือรักที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง และมีการให้พื้นที่กันและกันอย่างพอเหมาะพอดี และรักษาความรู้สึกกันอย่างเสมอต้นเสมอปลาย รักที่ดีคือการพร้อมปรับตัวแม้มีความแตกต่างกัน รักที่ดีคือรักที่จับมือกันแน่นที่สุด เป็นลมใต้ปีกให้แก่กันและกัน แม้ในวันที่เจอวิกฤต รักที่ดีคือความสม่ำเสมอ และให้เกียรติซึ่งกันและกัน รักที่ดีคือรักที่มีความตั้งใจที่จะมีกันและกัน และก็ค่อยๆเรียนรู้ เติบโต จนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของกันและกันนะคะ รากฐานครอบครัวที่ดีและมั่นคง เริ่มต้นจากคำว่ารักนะคะ